เหรียญ10บาทโลหะ2สี ครบ125ปีกรมศุลกากร กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะครับ การพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ ในวันนี้ผมมีเหรียญกษาปณ์ที่จะมารับซื้ออีกหนึ่งเหรียญนั่นก็คือ เหรียญกษาปณ์10บาทโลหะ2สีวาระที่9ครบ125ปี กรมศุลกากร เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญ10ที่มีลักษณะคล้ายกับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับแต่เป็นหนึ่งใน เหรียญ10บาทโลหะ2สีนะครับในซีรีส์ทั้งหมด61วาระด้วยกันนะครับอยู่ในวาระที่9มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญ26 มิลลิเมตรนะครับเป็นเหรียญไม่ขัดเงาวงขอบนอกนะครับจะเป็น เฟืองจักสลับเรียบนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับเหรียญนี้ครบรอบวาระวันที่ 4 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2542 มีการประกาศใช้วันที่ 2 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2542 ในปีพุทธศักราชเดียวกัน มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 5 ล้านเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีวาระที่9 ครบ 125 ปีกรมศุลกากร กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ทั้งสองพระองค์พินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องซ้าย ทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากลภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ปร. จุด ด้านซ้ายมีข้อความว่าจุฬาลงกรณ์ ปร. จุด ด้านบนมีเครื่องหมายสัญลักษณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์โดยมีลายกนกประกอบทั้งด้านข้าง ด้านล่างจะมีช่อ ดอกไม้ นะครับสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวจะพลิกกลับไปด้าน หลังของเหรียญกันบ้างเพื่อดูรายละเอียดของเหรียญนี้ พลิกกลับมาด้านหลังของเหรียญกษาปณ์นะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีอาคารรัฐากรพิพัฒน์และด้านซ้ายมีอาคารที่ทำการกรมศุลกากรนะครับเหนืออาคารดังกล่าวมีสัญลักษณ์ 125 ปี กรมศุลกากร ด้านบนจะมีข้อความว่า 4 กรกฎาคม 2542 ประเทศไทย ด้านล่างมีข้อความบอกชนิดราคา 10 บาทนั่นเองนะครับ เรามาเข้าใจเกี่ยวกับกรมศุลกากรกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปรู้ราคาที่รับซื้อนะครับกิจการภาษีหรือการศุลกากรนะครับมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจากหลักฐานศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะครับที่เรียกว่า จักรอบนะครับ ในสมัยนั้นก็จะมีการค้าขายเหมือนปัจจุบันนั่นแหละนะครับแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับรัฐแล้วก็จะมีการเก็บภาษี นะครับซึ่งปัจจุบันเราจะเรียก เหล่าสิ่งเหล่านี้ว่ากรมศุลกากรในการเรียกเก็บนะครับ ในการเรียกเก็บภาษีนำเข้าต่างๆเรามาดูอำนาจหน้าที่กันดีกว่าเพื่อจะรวบรัด อำนาจหน้าที่ไม่มีอันนี้ผมดูจากเว็บไซต์นะครับกรมศุลกากร เรามาดูรายละเอียดนะครับเบื้องต้น ยุคใหม่ของศุลกากรไทยเริ่มในปี พุทธศักราช 2417 นะครับเมื่อรัชกาลที่ 5 ทรงจัดตั้งหอรัฐากรพิพัฒน์นะครับเป็นสำนักงานกลางในการรวบรวมรายได้ของแผ่นดินนะครับงานศุลกากรซึ่งทำหน้าที่จัดเก็บภาษีขาเข้าขาออกเป็นรายได้ของรัฐอยู่ในความควบคุมดูแลของหอรัฐากรพิพัฒน์นะครับคือการก่อตั้งกรมศุลกากร งานศุลกากรได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ และความเปลี่ยนแปลงนะครับ ของบ้านเมืองและสถานการณ์โลกได้มีการสร้างอาคารที่ทำการใหม่นะครับให้เหมาะสมขึ้นแทนที่ทำการศุลกากรที่เรียกว่า ศุลกาสถานเดิมในปี 2497 นั่นคือสถานที่ตั้งกรมศุลกากรคลองเตย นะครับในปัจจุบันในช่วงเวลาผ่านมานะครับอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยมีการเจริญเติบโตรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะด้านการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งเดิมกรมศุลกากรมีภารกิจหลักคือจัดเก็บภาษีอากรจากของที่นำเข้ามาใน ประเทศและส่งออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อนำไปพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศและดูแลป้องกันนะครับปราบปรามการลักลอบหนีภาษี นะครับศุลกากรเพื่อ ให้การจัดเก็บภาษีเป็นไปตามเป้าหมายและเกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ประกอบการที่สุจริต นะครับ นะนี่คือเรื่องราวของ เหรียญกษาปณ์นะครับเหรียญกษาปณ์โลหะ2สี10บาทวาระที่9ครบ125ปีกรมศุลกากร นะครับ ซึ่ง กรมศุลกากรนะครับมีการจัดสร้างอาคารที่ทำการอีกหลังหนึ่งนะครับเป็นอาคารสูง16ชั้นเรียกว่าอาคาร120ปีกรมศุลกากรนะครับทำพิธีเปิดอาคารเมื่อวันที่29เมษายนปี 2539 เหรียญนี้นะครับผมรับซื้อในราคา100เหรียญ 4,000 บาทนะครับ100เหรียญ 4,000 บาท ตกเหรียญละ40 บาทนะครับตกเหรียญละ40 บาท เป็นหนึ่งในเหรียญกษาปณ์นะครับที่ไม่ได้ที่เรียกว่าไม่ได้หา ง่ายๆไม่ได้แบบหมุนเวียนอะไรบ่อยๆนะครับ เป็นหนึ่งในเหรียญ โลหะสองสีเหรียญสะสมที่ น่าสนใจนะครับมีการผลิตเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังน่าสนใจอยู่นะ เหรียญกษาปณ์เหล่านี้นะครับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนต่างๆนะครับมีลักษณะอย่างที่ผม กล่าว ตั้งแต่ ต้นคลิปนะครับว่ามีลักษณะ ของเหรียญเนี่ยที่ ลักษณะของเหรียญที่ คล้ายกับเหรียญหมุนเวียน นะครับมีลักษณะสีเหมือนกัน เป็นสองสีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเราไม่ได้ไปดูละเอียดนะครับเราดูผ่านๆอ่ะเหรียญ10บาทเหมือนกันนี่หว่านะครับเราก็ใช้เหรียญนั้นในการจับจ่ายใช้สอยนะครับซึ่งพบเจอกันได้นะผมเห็นผ่านมือเป็นเหรียญหมุนเวียน นะครับผ่านมาที่มือผมโอ้ยอันนี้มันเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับนี่นะ ซึ่งมีอยู่นะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้ ออกใช้งานตามปกติเลยนะครับไม่ได้เป็นเหรียญที่ ห้ามนำมาใช้งานนะครับคือใช้งานได้ปกติแล้ว เราอาจจะไม่สังเกตนะครับและใช้หมุนเวียนกันไปเพราะนั้นถ้าใครเจอก็ลองเก็บสะสมเอาไว้นะเพราะว่าเหรียญพวกนี้มีมูลค่าอยู่แล้วในตัวนะครับแม้จะไม่ใช่เหรียญพิเศษไม่ใช่เหรียญตลก นะครับเป็นเหรียญธรรมดานี่แหละแต่มูลค่าก็ยังมี นะครับลองไปดูกันโอเคนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ เหรียญ10 บาทโลหะ2สีนั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมรับซื้อ